ฮัลโหลทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ก็เอ่อเสื้อที่เรานำเสนออะนะคะ เป็นรุ่น limited สำหรับบ้านพี่เฟดนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ ให้ นายแบบกิติมศักดิ์นะคะ ก็เดินทางมาอุ้ยไกลๆมาจากเมืองนอกนะคะ ให้เขามาเป็นนายแบบให้กับเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้กับพี่ๆแม่ๆได้รับชมนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อที่น้องแป๋วเคยบอกไปแล้วนะคะว่าด้วยทางที่ย่าๆที่บ้านท่าลาดนะมาขอผู้สนับสนุนเสื้อในการแข่งเรือนะคะ ของบ้านท่าลาดนะคะ ก็ เราก็เลยจัดทำให้นะคะ ยี่สิบ ตัวที่บ้านท่าลาดนะคะ แล้วก็มีพี่ๆบางท่านแม่ๆบางท่านนะคะ ก็สนใจอยากจะได้ด้วยเนาะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้แม่ๆพี่ๆนะคะมา ดูนะคะตัวอย่างเสื้อนะคะ เผื่อจะมีพี่ๆนะคะ แม่ๆพี่ๆท่านใดสนใจเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งน้องแป๋วมาได้นะคะ เอามาสิคะ นะคะก็อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างเสื้อของเรานะคะ อันนี้จะเป็น free size ค่ะ จะเป็น free size นะคะ ไม่ไม่มีไซส์อื่นนะคะ มีแค่ free size อย่างเดียวนะคะแม่แม่พี่พี่ๆเสื้อมาถึงสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาถึงเลยนะคะ นี่ขนาดก็จะเท่ากับเจ๊ใหม่ค่ะ เจ๊ใหม่อาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ เป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าสูงหรือว่าอกที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะใส่ได้พอดีนะคะ แต่สำหรับเจ๊ใหม่ใส่ก็อาจจะดูยาวนิดนึง แล้วก็แขนแขนยาวเอ่อมันมันแบบ
แขนยาวอยู่
เกือบสุดมือนิ้วมือพอดีเนาะ
ใช่
นะคะ แต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่นี่อาจจะ อาจจะพอดีเลยนะ
มันต้องตัดออกหน่อย
อืม หรือไม่งั้นก็อาจจะตัดออกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นก็ไว้แบบนี้ไปเลย นะคะ เป็นขนาดเป็น free size นะคะเป็น
ที่ไซส์
free size ข้างหน้าก็จะเป็นช้างเฟดทองคำทองแท่งนะคะ มีรูปพี่เฟดนะคะพร้อมสัญลักษณ์อ่าเพจแล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังนี้จะเป็นแบบว่า จะเป็นคุ้มนะคุ้มที่บ้านเกิดของพี่เฟดนะคะคุ้มร่มเย็นนะคะ
ร่มเย็นดี
ก็จริงๆมันเป็นเสื้อแข่งเรืออย่างที่น้องแป๋วบอกนั่นแหละนะคะ อืมก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแป๋วก็จะจะส่งให้นะคะ นี่ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่าเสื้อที่พี่ๆแม่ๆได้สั่งจองมานะคะ ก็มาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เลยให้เจ๊ใหม่นะนายแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ได้ ลองใส่ให้ดูนะคะว่า free size เนี่ยมันจะ
สวยสวยสวย
ขนาดเท่าไหร่นะคะ มันจะใหญ่หรือมันจะเล็กหรือจะยังไงบางคนกลัวบางคนแบบว่ากังวลว่า เอ้ยมัน free size อยากจะใส่ได้ไหมโน่นนี่นั่นมันจะเล็กไหมมันจะใหญ่ไปไหมนะคะ ก็ดูที่ขนาดเจ๊ใหม่ได้ แต่เจ๊ใหม่อาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ จะเป็นคนที่ตัวเล็ก อกเจ๊ใหม่นี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อกเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้นะ เจ๊ใหม่ใส่เสื้อประมาณเบอร์ เอ็ม ประมาณนี้นะคะ ก็ พี่ๆแม่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะนะคะ แต่ว่าขอย้ำว่าเสื้อเนี่ยไม่ใช่เป็นเสื้อแบบว่าเสื้อของช้างแฝดโดยตรงนะคะ เป็นเสื้อที่เราทำสนับสนุนงานแข่งเรือนะคะ ของบ้านท่าลาด ก็ทำมาเผื่อทำมาเกิน เผื่อท่านใดอยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือจะเก็บไปไว้ใส่หรือว่าอยากจะใส่มางานช้างนี่ในเดือนหน้านะคะ ก็สามารถนะคะอุดหนุนได้นะคะ ตัวละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนรวมส่งค่ะ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนรวมส่งนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
ถ้าอยากจะให้ดีก็ต้องเอาไป เอาไป
อ่า
อ่าตัดแขน
ตามนี้นะคะ
ถ้าเอาออกประมาณนี้
สวยๆไม่ต้องไปตัดหรอกแบมสวยอยู่แล้วนะคะ
เออพอดี
มันสวยแล้วไม่ต้องไปตัด อืม โอเคครับผม
ใช่